สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ test ไฮเนโกะสำหรับ ไอ ดี ทางบ้านกันนะก็เดี๋ยวก่อนจะไปชมการรีวิวไฮเนโกะเดี๋ยวมาอยู่ใน ไอ ดี หลักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มกิจกรรมท่องเที่ยวนะเพราะวันนี้เป็นกิจกรรมอ่าเป็นวันใช้จ่ายวันสุดท้ายแล้วแล้วก็จากที่ดูจากการคำนวณวันที่แล้วก็คืออ่าใช้จ่ายรอบที่สองไม่ไม่น่าจะวนมาถึงเซิร์ฟเซิร์ฟเรานะก็เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวใช้จ่ายวันนี้เลยตอนนี้เรามีหยกอยู่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ได้นะก็เดี๋ยวใช้ไป ไม่แน่ใจว่าต้องใช้ไปเท่าไหร่อาจจะใช้อาจจะใช้เกือบหมดหรืออาจจะหมดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องสุ่มให้มันครบเอ่อ กี่ครั้งอะสองร้อยยี่สิบถึงสามร้อยครั้งนะก็ถ้าขาดถ้าขาดหรืออะไรไปก็เดี๋ยวค่อยไปเติมมาแล้วกันนะโอเคก็ก่อนจะไปชมคลิปก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนเลยนะครับผม Stella Gold Plus นะเพจเติมเกมราคาถูกนะเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ใน description แล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ top comment ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการ อ่าจะไปทำการสุ่มนู้นนะเออลืมสมอง error โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำ <laughs> มา ลิ้นพันกันหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกันนะสำหรับกิจกรรมอันนี้ของ ไอ ดี ตัวเองบ้างนะมาเริ่มกันปั๊บจัดไป เดี๋ยวสุ่มเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าหยก เอาจริงหยกถ้ารวมกับคืนหยกด้วยอาจจะพอโอ้โอ้สิบเอ็ดเหรียญสิบเอ็ดเหรียญกับสองเศษโอ้เยอะอยู่เนี่ย เอ้สิบเอ็ดเหรียญนี่เยอะมากเลยนะ ปั๊บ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  เอ้ย โอเคสองเหรียญก็พอทนได้อยู่ มา ก็เดี๋ยวสุ่มอันนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เอ่อผมน่าจะต้องรอประมาณวันสุดท้ายของกิจกรรมเพราะเดี๋ยวรอเติมรายวันเก็บของรายวันแล้วก็เก็บของฟรีไปเรื่อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาคำนวณอีกทีนึงว่าควรจะเติมกี่แพ็คดี เพราะฉะนั้นแล้วก็สุ่มไปเรื่อยก่อนช่วงนี้ โอ้เศษอยากได้แบบยี่สิบเศษอะได้ไหม เปิดแบบให้คุณสักยี่สิบเศษได้ไหม สิบปั๊บโอ้ยสิบโอเคอันนี้สถิติอยู่ที่สิบนะ เหรียญก็สิบอ่าเหรียญสิบเอ็ดประมาณสิบเอ็ดได้ อันนี้สิบอันนี้เจ็ดอยากขอแบบ ยี่สิบเศษอย่างเงี้ยเคยผมเคยเปิดได้อยู่ไม่ใช่เหรอใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดเราเคยได้อยู่นะ โอ้ดีไงอ่าสิบสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเศษนะเออถือว่าเยอะอยู่สิบเก้าเศษเอาเรื่องอยู่ขาดยี่สิบเศษเอง เราใช้ไปเท่าไหร่เกือบ เมื่อกี้เราใช้ไปเออรวมๆก็หมดไปเยอะอยู่อะ จาก สี่หมื่นกว่าๆก็น่าจะหมดไปประมาณสองหมื่นละ ปั๊บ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  โหได้หนึ่งเหรียญน่าเกลียดมาก อ่ะ ป้าพ่อให้ ห้าเศษน่าจะสุ่มไม่ได้อยู่นะรวมๆแล้วผมว่ามันเกินสองหมื่น สองหมื่นหยกแน่นอนแหละ ใครที่ได้ไม่ถึงโอ้โห ไอ้เหี้ยน่าเกลียดมาก ใครที่ได้ก่อนสองหมื่นหยกเนี่ยถือว่าดวงดีมากเลยนะ น่าจะได้แล้วมั้ง ผมยังไม่ได้อีกได้สองเศษได้ทีละสองเศษเนี่ยนะ ไอชิบหาย โอเคมาจัดไป จะพยายามไม่ใช้หมดนะ ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยกวนตีนปะเนี่ย ตอนแรกๆก็สิบเก้าเศษแล้วดวงไปอยู่กับสิบเก้าเศษหมดแล้วไอ้เหี้ยที่เหลือไม่ไม่มาเลยสองเศษมึงก็เอาไม่เอาให้กูเนาะโอเคอะน่าจะได้แล้วรอบนี้ ถ้าไม่ได้มันก็จะเกินไปละ โอเค ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเศษโอเคเอาไปแค่นี้ก่อนรวมไปร้อยหกสิบก็ขาดอีกหกสิบครั้ง หกสิบครั้งได้ได้โซเฉพาะได้โซกิจกรรมแล้วก็ รวมทั้งหมดอีกร้อยสี่สิบครั้ง ร้อยสี่สิบครั้งถึงจะได้นะเผื่ออาจจะเติมแพ็คใหญ่แพ็คหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นแพ็คเล็ก อีกสักหน่อยอืมประมาณนั้นก็เดี๋ยวค่อยนี่ทีนึงแล้วกันอันนี้มีสามสิบห้าของอื่นๆเราไม่ต้องการนะโดยเฉพาะโซเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพิ่ม Attack Attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ขนาดโจมตีหาก เอช พี ของตัวเองต่ำกว่า เอช พี ของเป้าหมาย damage skill แรงขึ้นอันเนี้ยมันเหมาะกับเอ่อเหมาะไว้กับตัวละครที่เป็นทีมทีมตามเออสมมุติเราโดนเปิดก่อนอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช้เป็นโซนเนี้ยน่าจะพอ work อยู่ แล้วก็อันนี้เพิ่ม เอช พี ให้ตัวเองเมื่ออ่าแล้วก็เพิ่มอัตราต้านคีแล้วก็เมื่อได้รับ Fully Attack คี ก็คือเมื่อโดน Fully Attack ติดคีเออจะลดพลังโจมตีของเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะอันนี้อันนี้ อันนี้น่าสนใจอยู่เพิ่มอัตราต้านคีตัวเองขณะได้รับ Fully Attack คีอันนี้อันนี้น่าสนใจเดี๋ยวถ้าของเดี๋ยวถ้าเหลือเดี๋ยวค่อยมาจัดอันนี้แล้วกันนะโอเคอันนี้สุ่มเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูใช้หยกกันว่าใช้เท่าไหร่เนี่ย จากตอนแรกไม่ถึงหมื่นหยกนะจากตอนแรกยังไม่ถึงหมื่นหยกอะ ผมว่าสี่ห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นมีแน่นอนอะ สี่หมื่นมีแน่นอนแหละ จัดไปจัดไปก็ได้คืนมาค่อนข้างเยอะอยู่นะ เฮ้ยมันจะหกหมื่นแล้วป่ะนี่ เหลืออีกเอ่อ หมื่นหนึ่ง เหลือหมื่นแปดอ่ะเดี๋ยวจัดให้มันอีกหมื่นหนึ่งแล้วกันนะสามครั้ง เดี๋ยวจัดไปสามครั้ง เอ่อเดี๋ยวจัดไปสามพันเอาใจนี้ผิดอันแล้วผิดอันไล่ลูก เอ่อไม่ใช่นี้สิอันนี้มา จัดไป อีกเก้าพันหยก แล้วก็เด็กหนึ่งพันหยกเดี๋ยวซื้ออย่างอื่นหรือไม่ก็กดอันนี้ไปสามครั้งก็ได้เอาจริงกดสามครั้งเลยก็ได้นะมันครั้งละสามร้อยสิบครั้งสามพันแม่ง มันไม่ลดให้อ่ะปกติสามอ่าปกติสิบโอ้สิบห้าสิบเจ็ดปกติสิบครั้งเนี่ยสองพันแปดห้าศูนย์หรือสองพันเก้าอะไรอย่างงี้ก็ยังดีกว่านะอันนี้มันไม่ลดให้เลยอ่ะ โอเคแล้วก็เหลือกี่ครั้งนะ เอ่อจะได้กดแบบเป็นครั้งๆไป อีกสามรอบอ่ะมาเดี๋ยวจัดอีกสามรอบ ปั๊บเพราะมันครั้งละสามร้อยอยู่แล้วอันนี้ต่อให้กดสิบครั้งมันก็ราคาเดิม เอาจริงอันนี้มันควรจะปรับนะ สิบครั้งเป็นสองพันแปด สองพันเก้าอย่างเงี้ย ดีกว่าเยอะเลยโอ้ได้ห้าเหรียญสุดยอด โอเคมาอีกครั้งหนึ่งสุดท้าย โอเค ในนี้แล้วก็ขายอีกนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยไปจัดแล้วกัน อันนี้ถือว่าใช้จ่ายหมดไป หกหมื่น หยก เพราะวันนี้วันสุดท้ายแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ใช้ไป แล้วก็ของรางวัลก็ได้เศษแดงได้หยกคืนมานะ ก็ได้คืนมาเป็น เป็นหมื่นๆอยู่นะ ก็ถือโอเคอยู่ แล้วก็ผลประกอบการซุยฟงร้อยแปดเศษ อ่ะ กดเข้าไป ครับ แล้วก็อันนี้สิบอันเดี๋ยวเราไปใช้จ่ายกันก่อน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวขอเคลียร์นี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ <laughs> โอเค อันนี้ห้าร้อยกว่าอัน แล้วก็มีของอื่นตามมาอีกค่อนข้างเยอะนะ ก็ถามว่าคุ้มไหม มันก็ มันก็คุ้มแหละ พวกของกิจกรรมของรางวัลพวกนี้นะ ถือว่ามันก็คุ้มแหละ กับหยกที่เราเสียไป เพราะมันไม่ใช่แค่เราได้เศษตัวละครก็ได้ไอ้นั่นน่ะ ไอ้เหรียญมา มันได้แบบของจิปาถะอื่นๆเล็กๆน้อยๆมานะ มันก็รวมๆแล้วก็ถือว่ามันก็ มันก็คุ้มเลยนะ เออ เอาจริงๆมันก็คุ้มอ่ะ โอเค อันนี้เดี๋ยวขอ เอ่อ อันนี้มันสีฟ้าแล้ว โอเค เดี๋ยวอัพซุยฟงให้เป็นสีฟ้าก่อนแล้วกัน แล้วก็ซุยฟงอ่ะมาแน่นอนนะในการไต่หอของเซนนะ แต่ว่ารอก่อน ปั๊บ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  โอเค นี้สีฟ้าแล้ว เดี๋ยวขอเคลียร์ไอ้ตัวนี้ก่อน อันนี้ถึงยี่สิบห้าก่อน โอเค มาไฮเนโกะไม่มี อันนี้ไม่มี แล้วเราควรไปอัพตัวไหนวะเนี่ย อ่า เลิฟ โอเค แล้วก็ฮอนโล แล้วก็ทีมพระเอก โอเค แล้วก็ตัวละครอันนี้เดี๋ยวค่อยไปอัพเพิ่ม โปรไฟล์อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาอัพตัวละครเพิ่ม แล้วก็มาอัพอันนี้ ดู stamina เมื่อกี้ได้มาแบบเยอะมาก โอเค ไอหินนั้นเนี่ยจำเป็นมากนะ ณ ปัจจุบันเนี่ยในเซิร์ฟเราน่าจะยังไม่มีใครที่อัพตันทุกอันหรอกมั้ง น่าจะนะ น่าจะ อาจจะมีใกล้เคียงแหละ อ่า stamina ได้มาอีกห้าร้อยกว่า stamina ห้าร้อยกว่าเนี่ย ก็ถ้าตีแบบซื้อตอนท้ายๆก็หลักพัน พันหยกอยู่ ก็ถือว่า อ่ะ ถือว่ามาค่อนข้างคุ้มแหละ อันนี้ก็เดี๋ยวขออัดแล้วก็ เอ่อ ไอ ดี ผม ผมคงไม่ต้องรีวิว เอ่อ ซุยฟง เดี๋ยวค่อยไปทำการรีวิวใน ไอ ดี ของเซนทีเดียวน่าจะคุ้มกว่า เพราะว่าเซนน่าจะอัพสุดกว่าผมแล้วกันนะ โอเคนี่เดี๋ยวขอจัดเลเวลแล้วก็อัพพลังอะไรนิดๆนิดๆหน่อยๆจะได้รู้นะว่าพลังเราขึ้นมาประมาณเท่าไหร่นะ จะได้รู้ว่ามันคุ้มค่าแก่การเสียไปหรือเปล่านะ ประมาณ สี่หมื่น กว่าหยก เผลอๆก็จะว่า สี่หมื่น หยกก็ไม่ได้สิ ตอนแรกนี่รวมๆแล้วเสียไปประมาณ ห้าหมื่น หยกได้ อืม ก็ เอ่อ อัพนู่นอัพนี่ อัพของไปก็ผมว่ามันก็ได้อยู่แหละ คุ้มอยู่ ไม่เสียหายอะไรมาก แล้วก็เราใช้ในช่วงกิจกรรมอย่างเงี้ย มันดีอยู่แล้วแหละ อย่างน้อยเราเป็นการเก็บตัวละครที่ครบๆอ่ะ โอเคมา อัพ อัพ เข้าไป เลเวลก็สำคัญนะในการเพิ่มพลัง อ่า เพิ่มพลัง ไอ ดี เผื่อใครอยากรู้วิธีอีกนะว่า เพิ่มพลังอะไรยังไงนะ ถามกันมาค่อนข้างบ่อยมากๆนะ โอเค อ่ะ จัดไป ปั๊บ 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 แล้วก็เลเวล skill นี้ก็อัพตัน ส่วนดาวตัวละครก็เดี๋ยวจะจัดสักห้าดาวแล้วกันนะ เดี๋ยวต้องรอก่อน โอเค อันนี้อัพ อันนี้อัพไปแล้ว กระเป๋านี่เดี๋ยวค่อยอัพพรุ่งนี้แล้วกัน อันนี้ก็ ใช้ stamina ไป ยังไงมันเหลืออยู่แล้ว อ่ะ จัดไป ปั๊บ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  ก็ยังไม่สุดหรอก แต่ว่า นะ อย่างที่บอกไปว่า อย่างเออ ยังมีคอมเมนต์เขาบอกนะว่า stat พื้นฐานของซุยฟงอ่ะ มัน มันค่อนข้างเยอะนะ พลังโจมตีอะไรพวกนี้มันค่อนข้างสูงนะ ก็เลยทำให้มัน อ่า เวลาโจมตีอะไรเนี่ยมันหนัก โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับซุยฟง ของเจ๊ซุยฟงก็ยังไม่ได้สุดมาก ก็เดี๋ยวค่อยทำไปเรื่อย โอเค ส่วนพลังนี้ตอนแรกไม่ได้ดูว่าเพิ่มมาเท่าไหร่ แต่ว่าจำได้ว่าสักห้าหรือหกแสนนี่แหละ มันน่าจะเป็นห้าหรือหกเนี่ยนะ เลขแปดเนี่ย น่าจะเป็นประมาณห้าถึงหกแสน ก็เพิ่มมาประมาณหมื่น อาจจะเพิ่มมาสักหมื่นหรือสองหมื่นประมาณนี้แล้วกันนะ โดยคร่าวๆนะสำหรับการ อ่า สุ่มกิจกรรม โอเค ก็เดี๋ยวจะไปทำการสลับเป็น ไอ ดี ของทางบ้านดูนะว่าไฮเนโกะมันสามารถเล่นกับทีม combo อะไรประมาณไหนได้ว่ามันคุ้มค่าแก่การทำหรือเปล่านะ โอเค สลับ ไอ ดี แป๊บหนึ่ง โอเค มา อันนี้อยู่ใน ไอ ดี ของคุณ เอ็ม ซี เค นะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น เอ็ม ซี King หรืออะไรสักอย่างนะ ก็เดี๋ยวจะมาทำการดูนะว่าไฮเนโกะ อ่า ลงทีมหลัก ห้า ดาว ปลุก แล้วก็อัพค่อนข้าง จะว่าสุดไหม ก็คือกรอบกับอุปกรณ์อะสุด ส่วนอุปกรณ์ก็ยังถือว่าไปได้ต่อนะ ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะให้ดูทั้งทีมหลักแล้วก็ตัวช่วยเลยนะว่ามันจะ work หรือเปล่านะสำหรับตัวละครไฮเนโกะ ส่วน skill อะไรพวกนี้ก็คงไม่ต้องอ่านแล้วเนาะ เพราะว่าอ่านไปในคลิปเมื่อวานแล้ว วันนี้ก็ขอข้ามเรื่องของ skill ไปแล้วกันนะ ก็ไปอ่านกันเอาเอง แล้วก็ตัวละครก็จะมีประมาณนี้ ส่วน soul ที่เขาใส่จะเป็นทางด้านของโซลาแวงกับโซ อ่าโคมามุระนี่นะ แล้วก็ตัวที่จะเอาไป combo กันได้ก็จะมีทางด้านของไอเซนผีเสื้อ แต่ว่า ไอ ดี เนี่ยมันยัง combo ไม่ได้นะ เพราะว่าเขายังไม่มีทางด้านของโซอาชูล่า อ่า แล้วก็อิจิโกะล่มยังไม่ปลุกตื่นนะ เออ ก็ยังไม่มีโซอาชูล่ากับอิจิโกะล่มยังไม่ได้ปลุกตื่น เพราะฉะนั้นแล้วมันเลย combo กันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะว่ามันสามารถ adapt ทีมได้แบบไหนบ้างนะ โอเค นี่คือทีมที่เขาจัดมาไว้นะ ผมมาปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแล้ว แต่ว่ามันยังไม่โอเค ถ้าจริงๆ ถ้าแบบว่ามีโซอาชูล่ากับ เอ่อ อิจิโกะล่มปลุกตื่น เราสามารถเอาไอเซนผีเสื้อไว้ตำแหน่งอย่างนี้ นี่ อ่ะ อาจจะไว้ตำแหน่งอย่างนี้ได้ แล้วก็เอาป้ายสื่อไว้ตัวแรก อ่ะ แล้วก็อิจิโกะล่มอาจจะเอามาแทน อ่า นี่ อิจิโกะล่มไว้ อะไรประมาณนี้ ก็คือป้ายสื่อรุนแดง ulti เสร็จใช่ไหม อิจิโกะล่มมีโซอาชูล่า แล้วปลุกตื่น ulti เสร็จปุ๊บแถวหลังเราจะ ulti ได้เลย มันก็จะเป็น combo กัน ก็คือไฮเนโกะก็ ulti ก่อน แล้วก็ลดอัตราลด damage กับตัด heal แถวหน้า แล้วก็ให้ไอเซนผีเสื้ออัดแนวหน้าเข้าไปอีก อย่างเงี้ย มันจะเป็น combo แบบประมาณนี้ แต่ว่าเนื่องจาก ไอ ดี นี้มันทำไม่ได้ก็ได้เห็นแค่ทฤษฎีแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าใครมีตัวละครไฮเนโกะห้าดาวหกดาว แล้วก็มีโซอาชูล่า อ่า อิจิโกะร่มปลุกตื่น ป้ารุนแดงครบอะไรอย่างงี้ก็สามารถส่งมาได้อีกนะ ก็เดี๋ยวจะทำแบบขอแบบให้เต็มๆให้แล้วกัน โอเคมาเดี๋ยวทีมวันนี้ที่จะทำให้ก็เดี๋ยวลองจัดดูแล้วกันนะ อ่า อันนี้ตอนแรกเป็นอะไรนะ เป็นฮอลโล โอเค จะเป็นทีมประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวจะให้ไฮเนโกะเป็นตัวแท้งแนวหน้าคู่กับอุนคิโอร่า ส่วนไอเซนผีเสื้อนี่ก็เอาไว้เพราะว่ามันไม่มีครบทีมนะ ตัวหลัง ตัวหลังเอาเป็นประมาณนี้ หรือว่าเราจะเอา โอเค เอานี้ดีกว่า อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเอา อืม เอามุเงสึไว้ แล้วก็เอาทางด้านของฮอลโล เอาทีม เอาเป็นทีมเดิมแบบเขาดีกว่านะ น่าจะดีกว่า โอเค มาเดี๋ยวเรามาลอง test arena กันนะ ว่าจะ work หรือเปล่า ผมมาลองตีคน แต่ว่านี่เขาตีครบไปแล้ว ผมมาลองตี เอ่อ หลายๆคนแล้ว แล้วเขาก็ความเร็วเขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็เลยสู้คนค่อนข้างยาก เดี๋ยวเราจะดูคนที่ผมมาลอง test ดูแล้วนะ ก็คือจะมีคนนี้ อ่า โอดะ อิจิโร่ โอดะ มา เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะ work หรือเปล่านะ สำหรับทีมที่เขาจัดมาไว้นะ หลักๆเลยไฮเนโกะมีคนถามเข้ามาเยอะนะว่าถ้าจะเล่นต้องปลุกตื่นหรือเปล่าพี่ เอาจริงๆถ้าจะเล่นเป็นทีมหลักนะ ผมแนะนำให้ปลุกตื่น หรือไม่ก็ถ้าใครไม่มีงบขนาดนั้นก็เอาแค่สี่ดาว เพราะว่าไฮเนโกะถ้าจะล้าง ซี ซี ได้มันต้องสี่ดาว ไม่จำเป็นต้องปลุกตื่นนะ แค่สี่ดาวก็สามารถล้าง ซี ซี ได้แล้ว อ่าลอง test ไป ไฮเนโกะไม่น่าจะได้ทำงานหรอกดูจากสภาพแล้วนี่ โอเคไอเซนซัดเข้าไป อืม จะไปเช็คกับใครดีวะ อันนี้ตีไปธรรมดาครับ ตี skill ย่อย ติด stun ไปหนึ่งที จะได้เห็น ulti ไปเนี่ย เออ ได้เห็นอยู่ อ่า โอเค ได้เห็น ulti อยู่ มา เอ้ย <laughs> โอ้โห รถฟูรี่ ไฮเนโกะอีกเวรกรรม ไม่ได้เห็น ulti เลยทีนี้ อ่ะ เห็นแต่ skill ย่อยไปก่อนแล้วกัน ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ติดใบติด stun อ่ะ เดี๋ยวนี้จะกดข้าม เดี๋ยวหาคนที่สามารถพอ test ได้ไอ้นี่หน่อยแล้วกัน ผมว่าอันดับต้นๆน่าจะไม่ได้ เรามีตั๋วอยู่แค่เดียวเราไปตีนี้ไม่ได้ เราต้องมาตีนี้แทน หรือไม่เราจะมาดูประวัติดี ประวัติก็ไม่ดี เอาดูสดๆเลยดีกว่า เอาเราอยู่อันดับเจ็ด ผมว่าอันดับต้นๆอ่ะเราตีไม่น่าจะได้ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวตีอันดับล่างแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวลองเป็นคนนี้ มาลองดู ว่าจะ work หรือเปล่า คนนี้ อ๋อ โดนเปิดก่อน แล้วเขาใช้เป็นทีม full tank เอาจริงๆ ไอ ดี นี้ก็มีชิรายุกินะ แต่ว่าเขาไม่ได้ลง แนะนำเลยนะ ใครที่มีชิรายุกิ ผมแนะนำให้ปั้นลงดีกว่า มันเก่งกว่าอุนคิออร่านะ มันแท้งดีกว่า นั่นแหละ ก็ขอฝากไว้แล้วกันนะ สำหรับใคร เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย ก็คือไม่ค่อยได้ปั้นเท่าไหร่นะ สำหรับชิรายุกิ ตัวมันเป็นตัวละครที่เก่งนะ แต่ว่าเหมือนจะหลายๆคนมองข้ามอาจจะงบน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย โอเค ปาดไป รอดไหม อ่า ล้าง ซี ซี ไปหนึ่งครับ อันนี้ไม่ได้เห็น ulti เลย เกียนติไป อันนี้มายูริไม่น่าจะได้ใส่โซขนนกมั้ง ถ้าจำไม่ผิดใส่เป็นโซตึงตาแล้วมั้ง โอเค อันนี้ไฮเนโกะตีปกติไป โดนใบไปแบบหนักมาก ตัวละครหลักๆเลยอะที่ควรจะมีนะที่ควรจะเล่น ก็คือคิระซัมเมอร์ปลุกตื่นอะควรจะมี เพราะมันตัด heal ได้ทั้งทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มัตสึโมโตะชายหาด มัตสึมัตสึ มัตสึโมโตะชายหาดปลุกตื่น เวลา ulti เสร็จปุ๊บก็ล้างซีซีทั้งทีมยกเว้นตัด heal อันล่าสุด แล้วก็ สถานะอะไรอีกอะไม่แน่ใจเห็นเขาบอกว่า เลือดไหลของซุยฟงก็ล้างไม่ได้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด แต่ว่ามันเลือดไหลมันก็เป็นสถานะธรรมดามันน่าจะพอล้างได้ ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ซุยฟงก็เดี๋ยวรอเซน up level เก้าสิบเก้าก่อนแล้วกันนะ น่าจะต้องใช้หลายวันหน่อย โอเคมา ซัดเข้าไป ก็ดูว่ามีติดใบกับติด ฟอนนะโอเคล้างใบตัวเอง จากที่ดูแล้วนะก็คือมันจะล้าง ถ้าสมมติตัวละครตัวมันอะติด ซีซีมันจะล้างให้ตัวมันก่อน ค่อยไปล้างให้คนอื่นทีหลังอ่านี่ตัด heal ละอ่าแล้วก็เนี่ยจะเป็น combo ประมาณเนี้ย ตัด heal แนวหน้าลดอัตราลด damage เสร็จปุ๊บก็ให้อ่า ไอเซน ulti ซ้ำอะไรประมาณเนี้ย ตัวละครที่ ulti แนวหน้าสามตัวก็เดี๋ยวรอในอนาคตก็จะมีเป็นทางด้านของโซเกโนะใช่ไหมโซเกโนะโคโตวาริไอเด็กคู่เสื้อฟ้านั่นแหละอ่ะอันนั้นก็เป็น combo ได้ ก็เดี๋ยวรอตัวละครมันเข้าแล้วค่อยมาจัดเซต combo อีกทีนึงหรือไม่ก็โฮสกิมารุนะโฮสกิมารุดาบฟันยางของอิคาคุอ่ะเออ ulti ก็คือโดนแนวหน้าเหมือนกัน จริงตัวละครโดนแนว ulti แนวหน้าเนี่ยเดี๋ยวหลังๆมันน่าจะอัพมาค่อนข้างเยอะก็นั่นแหละมันสามารถเป็น combo กันได้อยู่ เดี๋ยวรอก่อนตอนนี้มันไม่ค่อยจะมีตัวละครแนวนั้นเลย อ่ะจัดไป มาเขาให้โอ้ย
見くびられたものです。
อ่าเชลกิฟาดเข้าไปเอาจริงหลักๆไฮเนโกะไอตัด heal กับลดอัตรา damage อ่ะมันก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่หรอกเอาจริงไฮเนโกะน่าจะเป็นตัวละครตัด heal เยอะที่สุดตัวแรกของเกมของเซิร์ฟนอกไม่รวมเซิร์ฟเราเพราะว่าคีระมันมาทีหลังคีระมาหลังจากไฮเนโกะอยู่แล้วไฮเนโกะเป็นตัวละครตัด heal เอ่อน่าจะเป็นตัว ที่ตัด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็นตัวแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวที่ตัด heal มี ลิสะกิโมโนอ่ะตัวนั้นเป็นตัวละครตัด heal หมู่ได้แต่ว่ามันตัด heal แค่ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือมันตัดค่อนข้างน้อย ตีใครได้บ้างเอาตีคนนี้แล้วกันนะลอง เดี๋ยวกดให้มันตีไปเลยเดี๋ยวเราจะพูดไปเลยก็คือจะมีลิสะที่ ulti หมู่แล้วก็ตัด heal ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็น่าจะลดอัตราลด damage ด้วยหรอมั้งนะแต่นั่นคือมันทั้งทีมไงแต่ว่าพอตัวถัดมาก็จะมีทางด้านของไฮเนโกะ ulti แนวหน้าตัด heal ลดอัตราลด damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็ต่อไปก็จะมีเป็นทางด้านของคีระที่ตัด heal ทั้งทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราปลุกตื่นตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออโคตรดีนะคีระเนี่ยคีระผมว่ามันเป็นตัวละครที่ใช้ได้ยาวๆมากเพราะว่าทีมถึกกับสถานะ heal อ่ะ ทุกเกมแนว turn-based อ่ะมันมีมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวตัด heal แบบเนี้ยมันใช้ได้ค่อนข้างยาวนะ คีระปั้นคุ้มมากๆ แล้วก็เอ่อมัตสึโมโตะชายหาดล้าง ซี ซี อย่างเงี้ย ช่วงเนี้ยมันมีแค่ตัดเลือดของคีระที่มัตสึโมโตะไม่สามารถล้างได้ แต่ว่าสถานะอื่นๆมัตสึโมโตะสามารถล้างได้ เพราะฉะนั้นแล้วมันค่อนข้างคุ้มค่าที่เราจะทำนะ ที่เราจะลงทุนนะ โอเคมาเดี๋ยวตีคนอื่นบ้างแล้วกันนะ เอา โอเคคนนี้แล้วกันนะ น่าจะพอตึงหน่อย อ่า ก็จะเป็นประมาณนั้นก็แนะนำนะให้ลองจัดกันดูแล้วกัน มามา เอ็ม ไอ ซี เอ็ม ซี เค ไม่ใช่ เอ็ม ไอ ซี เอ็ม ซี เค ย่อจาก เอ็ม ซี King ป่ะ ใช่ไหมมันจะมีชื่อนักร้อง นักร้องอันนี้อยู่ เอ็ม ซี King อู้คนนี้ speed ตั้ง สองหมื่นสองพัน ห่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะ อุ้ย อาจจะเพราะทีมเราไม่ได้เล่นเป็นทางด้านของหอเต่าด้วยนะ ก็เลยแบบโดนหนักมาก เพราะตัวละครหอเต่าเขาไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะ ป๊าบเขาให้แตกครับ ไม่รอด ไม่รอด มองเท่งซีแงแก เดี๋ยวลองอีกสักคนแล้วกันนะ เอาอยากได้คนที่มันพอสูสีหน่อยอ่ะ อ่ะคนนี้ อ่ะคนนี้น่าจะพอพอไหวอยู่ อย่างที่บอกไปนะหลักๆไฮเนโกะมันเป็นตัวละครล้าง ซี ซี นะ แล้วมันล้างได้ทุก turn พอเริ่ม turn เราเสร็จปุ๊บล้างเลย พอจบ turn คู่ต่อสู้เริ่ม turn เราปุ๊บล้างเลยหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง อันนี้คือข้อดีหลักๆของไฮเนโกะนะ อย่างที่บอกไปอ่ะตอนที่เขาจัด tier กันก็คืออ่าอาจจะ heal พวกตัด heal อะไรพวกเนี้ยมันอาจจะเป็นเหมือนฟังก์ชันเสริม แต่หลักๆที่เขาเอาใส่ทีมเลยก็คือเป็นการล้าง ซี ซี ต่อ turn turn ละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง ก็คือถ้าสมมุติเราเป็น arena อย่างนี้ใช่ไหมทีมหลักหกตัวทีม sup สามตัว ถ้าเราเอาไฮเนโกะไว้ตัวตัว support ตัวแรก เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ ถ้าสมมุติเราเอามัตสึโมโตะไว้ตัว support ตัวที่สองอ่ะกว่าจะกว่ามัตสึโมโตะจะได้ใช้ ulti ก็ turn ที่สองบ้าง แล้วก็กว่าจะวนรอบมาอีกเนี่ยมันค่อนข้างเสียเวลา แต่ถ้าสมมุติเรามีตัวละครไฮเนโกะไว้ทีมหลักอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เอาไว้ตัว sup ตัวสุดท้าย หรือเอาไว้ตัว sup แรกอย่างเงี้ย สถานะมันน่าจะทำงานอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน ผมไม่ชัวร์นะว่าถ้าเอาไว้ตัว support มันจะทำงานหรือเปล่าสถานะ เดี๋ยวเราลองดูกันรอบนี้ ไม่ใช่รอบนี้ รอบหน้าเดี๋ยวลองเอ่อตีนี้เสร็จเดี๋ยวไปลองดูกัน โอเคมาซัดเข้าไปนะ แล้วก็อัดเข้าไปป๊าบเข้าให้ นี่แล้วก็อัดเข้าไปแรงๆครับไอเซนโป้งเข้าไป ก็ไม่ตายอยู่ดีอาจจะเพราะตัวละครเขาอัพมาน้อยด้วยแหละนะ ฟันฟันเข้าไป โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองดูตัว support ดูนะ เดี๋ยวเอาไว้ตัว support นะว่ามันจะล้าง ซี ซี ได้หรือเปล่า ผมก็ลืมคิดไปเลยนะ มา ลองดูลองดู เอาไว้ตัว sup ตัวแรกเลย โอเค แล้วก็ เอ่อ นี่ไว้นี่ นี่ไว้นี่ แล้วก็ทีมเอาเป็นอันนี้แล้วกัน โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองดูอีกสัก หนึ่งถึงสอง รอบ test กับคนเดิมแล้วกันนะคนนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ มีคนนี้คนหนึ่ง อันนี้อยู่ดับสิบห้า พลังค่อนข้างเยอะอยู่ อ่ะ เดี๋ยวลองกับคนนี้ พลังเขาค่อนข้างเยอะดี น่าจะพอ test ตึงอยู่นะ โอเค มา ไอ้โกปับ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 ซัดเข้าไป เขามีอะไรทำ ซี ซี อะไรปะเนี่ยเกสกาเทนโชปาดเข้าไป เฮ้ยอย่าบอกนะว่าคนนี้โดนคนละทีตายหมดเลย อ่ะเดี๋ยวลองดูเชียยุกิ เผื่อเชียยุกิ หรือว่าไว้จิโกะรอดแล้วได้ ซี ซี นะ เราจะลองดูเฉยๆว่ามันล้าง ซี ซี ได้หรือเปล่าถ้าไว้ตัว support นะ แต่ว่ามันไม่ได้เขียนไว้อะมันน่าจะล้างได้นะ มันไม่ได้มีเขียนข้อยกเว้นอะไรไว้อะ โอเค เหลือแค่ไว้จิโกะละ ต้องติดใบหน่อยแล้วนี่ โอเค ปาดเข้าไป โอเค มีใบอยู่นะสองตัว อ่ะ ล้างได้ เมื่อกี้อุนเคลล่าโดนใบนะ แต่ว่าล้างได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อ ไฮเนโกะ เอาไว้ตัว support ก็มีผลในการล้าง ซี ซี นะ ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ ก็คือกรณีที่แบบทีมหลักเราอย่างเงี้ยเต็ม อ่ะ แนวหน้าเราอาจจะเอาเป็น เอ่อ เนลคริสต์มาส ชิรายุกิ เนมฮาโลวีน อ่ะ สามตัวใช่ไหม แล้วก็แนวหลังเราเอาเป็นตัวสายเสือกับสายมังกร อ่ะ ตัวเต็มแล้วพี่ไม่รู้จะเอาลงอันไหน เอาไว้ลงทีม support ครับ ลงทีม support ตัวแรกก็มีผล เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยถามมานะ เอ่อ ว่าถ้าไม่มีคิระซัมเมอร์ เอาไฮเนโกะมาแทนได้ไหม ก็สามารถได้เหมือนกันนะ แต่ว่าแนวหลังคู่ต่อสู้มันก็จะถึกหน่อยนึง เพราะว่าแนวหลังเขาไม่ได้โดนเป็นทางด้านของ เอ่อ ตัด heal มันจะตัด heal แค่แนวหน้า อ่า ก็นั่นแหละ ข้อเสียมันคือจะตรงนี้ แต่ว่ามันจะได้ทางด้านของการลดอัตรา damage คู่ต่อสู้นะ แล้วก็เราได้ทางด้านของการล้าง ซี ซี ต่อ turn ด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันที่ค่อนข้างโอเคเหมือนกัน ถ้าใครจะใส่เป็นตัว support แนวหน้าอย่างเงี้ย เอ้ย <laughs> ใส่เป็นตัว support แรกโซก็เปลี่ยนจากโซแท้งเป็นพวกโซสาย buff แทน อย่างโซล่างเซเซียล โซอีกอันนึง โซช่องสามก็เป็นโซที่มันสามารถ boost damage ให้กับทีมได้ประมาณนี้นะ โอเค ก็คลิปวันนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะ ก็ Stella Gold Plus นะ เพจเติมเกมราคาถูกนะ เติมถูกเติมไว เติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผม ลิงก์อยู่ใน description นะ แล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ top comment ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเค ก่อนจากการฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม